สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับช่อง J-Next New World เป็นชื่อช่องใหม่นะฮะ ต่อจากแบนการ์ด J นะครับ เป็นหนทางที่แท้จริงนะ ของผมที่จะเดินทางในสายของ YouTube นะ ก็ผมได้ค้นพบตัวเองแล้วล่ะ นิดนึงอะนะ ของชื่อช่อง ตอนนี้ก็จะมาทำการเปิด เป็นไง ต้อนรับช่องใหม่ ดีไหม <laughs> วันนี้นะผมจะไปเป็นราชากาลเวลาให้ได้นะ ก็ผมจะเล่นตั้งแต่ ด่านที่ผมเล่นล่าสุดเนี่ยก็จนถึงด่านที่10นะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้นะจะมีจำนวนคลิปที่ยาวนิดนึงนะ เล่นจากด่าน5ด่านที่10 แต่ว่าผมจะกอนะ เพื่อความเร่งรัดในการต่อสู้ โอเคครับทุกคน เปิดฉากแบบการต่อสู้ครั้งแรกของช่องแล้วนะครับ มา โจคุงนะการต่อสู้นะฮะ กดออโต้เลยครับจังหวะนี้ โอ้อย่ากดเลย กดท่านะครับ finish มาครับผม ถึงท่าของไรเดอร์เกสแล้ว ไอ้พวกนี้มันจะยิงมันฮะ ทุกๆ2วิ เพราะฉะนั้นเราต้องต่อยมันก่อนครับ หลังจากนั้นเรากดเปลี่ยนร่างครับ จริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะ แต่ว่าเอาเพื่อความเท่ แล้วอย่างนะไอ้ปีศาจตัวนี้มันเดินช้าเว้ย นี่ไง ซึ่งเมื่อมันเดินช้าใช่ไหม เราก็จะสามารถใช้ทางของไฟได้ แบบตรงแม่นยำตาย มาต่อที่ GO ของเรานะฮะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะ ใช่ เนี่ย 1 2 ปาน ปิดท้ายกันด้วย ไรเดอร์เกสนะฮะ อิกุโซ ตอนนี้ฮะทำการตบพวกรูทฮอปเปอร์ที่มันน่ารำคาญนะ ให้มันต้องไปซะ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อความสนุกนะ เราก็จะกดเปลี่ยนร่างนะครับผม นี่ กระโดดเท่ๆนะ แล้วก็เตะเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ด่านใหม่กันแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าผมทำแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยมันถึงด่านที่5ใช่ไหม เดี๋ยวผมก็จะแบบสู้ฉากสุดท้ายของด่านนั้น แล้วก็ไปอีกด่านไปอีกด่านเลยดีกว่านะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปนะ โอเคครับผม ตอนนี้นะฮะ อยู่กับด่านสุดท้ายของ part นี้นะ ก่อนที่จะไปอันต่อไปนะ โอเคครับ วิ่งไปต่อยเลย จังหวะนี้รออะไรล่ะ ดีมาก なんかいける気がするแน่ๆครับ เพราะว่าไรเดอร์ต้องมากับการเปลี่ยนร่างฮะ นี่ ฟาดทีเดียวเหรอ อินโดกุบ้าเซบ้ามาแล้วฮะ ปิดฉากแล้วนะ โอเคครับทุกคน ในตอนนี้ฮะ เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่างขึ้นนะครับ ทำให้ สถานการณ์ตอนนี้มันไม่เอื้ออำนวยต่อการถ่าย 10 ครั้งนะฮะ ในการเล่น ก็ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ครับเราก็ทำการเล่น ด่าน hard นะ ของ part ที่ 5 แต่ผมว่ามันก็คงไม่ยากหรอก ใช่ แต่ว่ามันก็เป็นครั้งสุดท้ายนะ ที่ผมจะเล่น เพราะฉะนั้น ไม่ยากจริงด้วย เราก็จะปิดท้ายด้วยราชาการเวลาทีโอของเรานะ อิเกกิกาซึรุ ฮึบ ฮ่า จ้า อ๋อ โอ้โห โหโหโห อะไร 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 อะไรแล้ว นี่ นี่ไง อ๋อเนี่ย พลังหมัดที่แบบ โอ้ มหาศาลอะ สู้จีโอไม่ได้หรอก โอเวอร์จีโอนะ โหดสุดแล้ว นี่ นี่ นี่ไง เออ ปิดท้ายด้วยนี่ เรียบร้อย แต่ก็แน่นอนนะฮะ เพราะว่าช่องเราจะจบงี้ไม่ได้ มันจะ ง่ายเกินไป โอเคครับ มาต่อกันดีกว่า อันนี้คือการปิดเกม <laughs> ของช่องนี้จริงนะ ของคลิปแรกในช่องนี้นะ ช่องใหม่ ช่องใหม่ ชื่อช่องใหม่ นะครับ เมื่อมีจอมมาฮะ ก็ต้องมีคู่กอบกู้นะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เราจะไปเล่นเกสกันนะฮะ ในการปิดช่องในครั้งนี้ เฮ้ย ต้องเดินปิดคลิปดิ ไม่ได้เรื่อง อะไร อะไรจะตีเหรอ ฮะ จะตีเหรอ ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้ จะตีเหรอ จะตีเหรอ ให้โดนไปเลย เอาอยากสู้เหรอ มาดิ มา นี่ ต่อยเลย ต่อยเลย เข้ามาให้หมดเลย ฮึบ เอ้ย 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 นี่ไง เอาไปเลย เอา ไป ลุยต่อเลยครับ ลุยกันเลย มา แปลงร่างใหม่ ไฟฟอร์รู้จัก ไหม นี่ เอามานี่ต่อยเลย อะไรจะตีเหรอจะตีเหรอ นี่ 1 2 3 4ฮึบ นี่ตาย เข้ามาสิ เรียบร้อย โอ้มาเลยมาเหอะ ไทม์เบิร์ส เรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแค่ด่านสุดท้ายแล้ว มา 6ใช่ไหม ทำการกดใช้ท่าเพลงเปิดนะฮะก็ต้องพูดไปด้วยนะเล่นไปด้วยเพราะไม่งั้นมันจะติดลิขสิทธิ์ อาร์เมอร์ชาม รีบปิดเกมเลยนะฮะ ตายไปซะ เรียบร้อยครับ เหลือแค่บอสแล้วครับเหลือแค่บอสเป็นฟินิกซ์นะฮะจากทีวิซาร์ ก็ตายนะฮะ นี่เป็นไงล่ะพลังของผู้กอบกู้ ก็นะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะฮะช่วงนี้ก็ลงคลิปเยอะเป็นพิเศษเลยนะสวัสดีครับผม